จ้อยมาที่เชิญใน
ดอกไม้เทียนคู่หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ขันถวายหิ้งอีกชุดมีดอกไม้
มีเท่าได้ละอายนี่มาเชิญ มามาเฒ่าแก่ผู้อาวุโส
เทียนคู่อยู่ 4 คู่พร้อมถ้วยเคี่ยนนะครับ
โคตรเงาเจ้าโคตรวังคหาเฮา ได้
ในถ้วยเคี่ยนจะมีดอกไม้เทียนคู่หนึ่งชุดแล้วก็ไก่ต้มหนึ่งตัว ไก่ต้มนี้เขาเรียกว่าไก่เทียนแล้วก็เงินค่าเทียนอีกจำนวนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คงจะให้ คุณพ่อล่ามนะครับนำ ชุด มีเทียนหนึ่งชุดนะครับมาวาง ต่อหน้านะครับต่อหน้าลุงตาพาข้าวนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็น
ขอแต่งแล้วคราวนี้ขั้นตอนกระบวนการขอแต่งและสู่ขอเสร็จแล้ว
ดอกไม้เทียนคู่อีก4 คู่พร้อมถ้วยเคี่ยนนะครับ
สี่คู่ เอา ท่านปุล่ามตัวนี้ขึ้นมาข้างหน้าชุดดอกไม้นี่มาข้างหน้าเรื่องไก่กับเรื่องเหล้าเรื่อง นั่นแหละค่าสินสอดจะตามมาอย่างนั้นแหละครับ
ครับ มีเหล้า
เอาให้ทางโน้นละให้ผู้อาวุโสทางโน้นละ
มีดอกไม้เทียนคู่ แล้วก็เงิน ค่าสินสอดนะครับ ยกยอต่อหน้า ให้กับ ลุงตาพาข้าวนะครับ
วันนี้มาขอ
แล้วก็
ขั้นตอนของขอแต่งแล้วอันนี้ก็
พ่อล่ามก็จะมอบค่าดองให้แก่ลุงตา
ผู้ล่ามยกดอกไม้
วันนี้ก็
เอาไม่
ผู้เป็นตา
เอาไม่ก่อนแล้วขอ
ให้พ่อล่ามพูดก่อนนะครับพ่อล่ามจะได้กล่าว
แต่ง ขอแล้วนะขอ เฮ้ยนาเทศชุดจานตัวนี้นะชุดจานที่ผู้ที่เฮาเว้าคู่หนึ่งคู่สองนี้ละอยู่แล้วนี้อันนั้นเว้าแรกอันแรกเอา
ครับโอเคนะครับ
หัวหน้าลามเว้าได้เลย
เอามือนี้แม้นมือสัตว์วันดีมือนี้วันกามือสง่าวันแข็ง ความเส้นหนึ่งไว้สาแนวว่า สแล้วคอยผู้เป็นล้ำดงดีวิดงเก่ง ได้ดอกไม้ เทียนผูสี่เทียน
สี่ชุด
หาผู ไว้หาอีกหากล้องมาขอแต้งขอแป้งเพื่อถูกคบเพื่อถูกคอยทั้งหลายแน่ไว้สาลูกตาพาเขาเลย
คุณละ
ครับประโยชน์
ผู้เงินครับผู้อาวุโสสูงสุดเอาพอไปสอนรับไม่เลยผมมีกระดอกกัน ผู้อาวุโส ผู้เงินเลยก็ได้
ยกเลยบ่ตามที่ตามข้อ
เดี๋ยวผมรับตัวนี้ก่อนครับ วางเลยวางเลยผู้เลย
ว้าวโลกแบบนี้นะ
ถ้าผู้เงินเว้าเลย
ผู้สองผู้เปิด
ตามประเพณีเฮาละ
ครับมีการขอแต่งขอแปลงนะครับมีเทียนอยู่5คู่นะครับ
ผู้เงิน เอาเลยดิปูเอาไปเลยครับ
เอาโลดไปเนี่ยครับแล้วล่ะ
สาธุ เจ้าหูเป็นร้านลงดีบีลงเก่ง หมอชื่อจึงกว้าง แล้วหานี้ก็ มีดอกไม้ห้าคู่ คู่ที่หนึ่งมัน ขอ แต้งขอแปงคือว่ามันไม่ขอเนาะ
พอแล้ว
พอแล้วขอเป็นทีแล้วล่ะ
อันนี้ ขอแต้งขอแปง
สมบูรณ์แล้ว
ที่เนี้ยก็สู้นำพ่อแม่ลูกตาพาเขา
โอ้ไม่ได้เลย
แล้วคุยสอง ขอย้ายตีหน้า คู่ที่สาม ขอขึ้นเมื่อยาวหนาวเมื่อเฮือ คู่ที่สี่นั่น
ของฟ้า ของฟ้าน้อยของฟ้าหลวง
ของฟ้าน้อยของฟ้าใหญ่
ของข้าสินสอด
ขอเฮอพ่อแม่ลูกตาพาเข้า เคียนเจ้าบ้าว่าเจ้าโห มี ความขอโทษนี้ขอถวาย
เอาแยกไปสี่คู่รับเลย
นั่นนะเอาใกล้เชียว นี่เคียนเฮ้อ มันเฮ้อไอ้แม่
ครับขณะนี้ก็
ไอ้แม่
อยู่ในช่วงของการขอแต่งขอแต่งนะครับ หัวหน้าก็นำเทียนห้าคู่นะครับมามอบให้กับหลวงตาพาข้าว
และก็ไก่ตัวหนึ่ง กับเหล้าขวดหนึ่ง เธอพ่อแม่ลูกตาพาเข้า เคียนเจ้าบ้าว่าเจ้าโห ขอถวาย
กินสิบบาท กินสิบบาท กินสิบบาท